สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามากินบักทุเรียน ทุเรียนใต้ เป็นทุเรียนใต้ที่แบบว่าเพิ่งเคยกินเทื่อแรกที่แบบแซ่บ แซ่บที่สุด เนื้อแห้ง หน่วยเนี่ย 406 บาท หน่วยเดียวพี่น้อง ถ้าเพิ่นแกะเนื้อขาย แกะเนื้อขายตามตลาดเนาะ บ่ต่ำกว่า 1,500 จ้ะ เบิ่งจาน บ่แม่นจานน้อยๆ เด้พี่น้อง จานบักใหญ่หนึ่งแบบล้นนะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดจั่งสิติดต่อสวนนี้เขาเจ้าได้ สิเอามาขาย เบิ่ง หนูสิพาเบิ่งเนื้อมันเด้อบัดนี้ นี่ มันสุกบ่ทันดีพี่น้อง แบบผู้ใดมักแบบกรอบนอกนุ่มในอะ เบิ่ง สิให้เบิ่งเม็ดมัน อันนี้กล้องสดเด้อจ้ะ iPhone 11 กล้องสด หน้าหนูก็สิบานๆ แหน่ เบิ่ง เบิ่งเม็ด เบิ่งเม็ด ป๊าด เฮ็ดจั่งใดสิได้สวนนี้มาขาย แกะขายนี่บ่ต่ำกว่า 1,500 นะจานนี่พี่น้อง แต่ว่าเบิ่ง 406 บาท เหลืออีกหน่วยหนึ่งพี่น้อง หน่วยหนึ่งที่บ่ทันแกะ หน่วยนี้ หน่วยนี้ 280 บาท กับหน่วยนี้รวมกัน แม่นบ่ 280 หน่วยนี้ 406 บาท พี่น้อง ลองไปคิดเอาเด้อจักบาท ขนาดแบบกรอบนอกนุ่มในอะ ยังแซ่บขนาดนี้ หนูเป็นคนที่มักแบบเละกว่านี้จักหน่อย แซ่บ เป็นทุเรียนใต้ที่หนูกินแล้วที่แซ่บที่สุดที่หนูกินมาอะ ทุเรียนใต้เจ้านี้เลย ถ้าหนูติดต่อเพิ่นได้นะ หนูสิเอามาขาย แถวพัทยานี่ จานนี้บ่ต่ำกว่า 1,500 เบิ่งสิให้เบิ่งเม็ดมัน แซ่บ เบิ่งแต่เม็ดก็ฮู้แล้วว่าทุเรียนแก่ แก่แบบแก่